สวัสดีครับทุกคนวันนี้รถเข้าใหม่ ผมยังไม่รู้รายละเอียดรถอะไรสักอย่างนะ ผมเห็นรถมันสวยดีก็เลยจะมารีวิวให้ คุณผู้ชมของเราได้ดูกันนะ อันนี้ก็จะเป็น มิว เซเว่น ดูสิ ดีไซน์แบบได้มาแบบนี้เลยอ่ะ ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มแล้วอ่ะ ชุดแต่งแบบครบมาก แล้วก็มาดูล้อแม็กล้อแม็กล้อแม็กไล่มาดูยางกันก่อนเลยอูล้อแม็กก็เป็นแม็กแต่งนะ แม็กสวยด้วยขอบ สิบแปด อันนี้ยางปี ยางปี สองพันเท่าไหร่เนี่ย สองพันสิบ สิบห้าโอ้ต้องเปลี่ยนอะดอกยางไม่อยู่แล้ว อาจจะต้องเปลี่ยนยางรถสีค่อนข้างเต็มนะ เนี่ย ตรงนี้ไม่มีไม่มีไม่มีรอยเลยเนี่ย ไม่มีริ้วรอยเลย เจ้าของเก่าดูแลมาดีมาก ถ้าเราขัดสีนะ มันจะวิ้งกว่านี้ อันนี้ก็มีนี่ มิวเซเว่นที่บังแดดติดมาให้เรียบร้อย ริ้วรอยด้านข้างฝั่งนี้ไม่ค่อยมี มาดูด้านท้ายกัน <coughs> ด้านท้ายมิวเซเว่นคันนี้เป็นท่อคู่นะ นี่ท่องเที่ยวทั่วน่านน่าจะไปมาแล้วนะ จังหวัดน่านเจ้าของเก่าของเรา แล้วก็มีเซ็นเซอร์ถอยมาให้ แล้วก็อันนี้กล้องถอยมีกล้องถอยติดมาให้เหมือนลูกค้าน่าจะไปติดเพิ่มนะมิวเซเว่น แล้วก็เปิดท้ายมาดูรถกันหน่อยดีกว่า อ่ารถท้ายเดิมน็อตไม่เคยขยับเลย รถสวยท้ายเดิมนี่น็อตไม่ขยับเม็ดอาร์คจุดดอทรอยเหรียญบาททุกอย่างอยู่ครบเบาะโอ้โหเบาะเขาก็หุ้มอันนี้มาให้ด้วยเนี่ย เออหุ้มหุ้มอันนี้มาให้อย่างดีเลย อุปกรณ์อยู่ครบไหมอ่าอุปกรณ์ยังอยู่ครบครับ ทุกอย่างอยู่ครบหมดเลย อุปกรณ์อยู่ครบ นี่ไป ไปดูภายในต่อเลยดีกว่า รถใหม่อ่ะยังไม่รู้เลยปีรถปีไหนเดี๋ยวไปดูภายในกันพร้อมกัน อ่าเปิดมาภายในเบาะสีน้ำตาล เหมือนเขาไปหุ้มเป็นเป็นหนังมาเนี่ย เนี่ยเอาไปหุ้มมาก็คือเบาะมันยังดีอยู่ยังกิฟอยู่ อันนี้ยังไม่เคยแกะเลยเนี่ย ดูดิ ลูกค้าเก่ายังไม่แกะเลย แล้วก็ ขึ้นมาอันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะ ตัวรถคันนี้ปี สองพันสิบเอ็ด นะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ น่าจะปี สองพันสิบเอ็ด เพราะผมดูที่เบลตะกี้นี้ปี สองพันสิบเอ็ด เป็นเกียร์ธรรมดา แล้วก็ ก่อนสตาร์ทคันนี้เขาเรียกว่ารถจอห์นวิก เพราะว่านี่ดูดิ ดูรหัส ต้องกดรหัสก่อนนะ ถึงจะสตาร์ทได้ ถ้าเราไม่กดรหัสอันเนี้ยรถสตาร์ทไม่ติดเลยนะ แล้วก็นี่มีไมค์มาให้อะไรเรียบร้อยหมดเลย ก็คือรถคันนี้มัน พร้อมมากเลขไมล์เท่าไหร่ขอดูเลขไมล์ก่อนนะ เราไม่สตาร์ทนะ เพราะเราต้องมีรหัสแบบจอห์นวิกเราถึงจะสตาร์ทได้ คันนี้เลขไมล์หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นกิโล หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นกิโลนี้ไม่ได้สตาร์ทรถนะ แค่บิดกุญแจเฉย โดยรวมรถคันนี้ สวยอยู่แล้วอ่ะทุกคน ราคายังไม่รู้รอติดตามหน้าเพจเรานะครับ ว่ารถคันนี้เราขายเท่าไหร่ เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันนิดนึงแล้วกันว่ารถมันเดิมไหมไปไปดูกัน รถเข้าใหม่สภาพแบบนี้ โอ้โห แป๊บเดียวแน่นอน มาแป๊บเดียวแน่นอน ภาษีปี หกห้า ด้วย โอ้โห เจ้าของเก่าไปติดโช้คมาแล้วน็อตมีการไขอยู่แล้วนะ เพราะว่าถ้าติดโช้คปกติเนี่ยมันจะไม่มีโช้คมาให้ ถ้าอย่างเงี้ยก็คือเขาต้องไขน็อตเพื่อที่จะติดโช้ค ก็สภาพมันมันฝาเดิมอยู่แล้วครับ สติกเกอร์แผ่นกันความร้อนทุกอย่างอยู่ครบ ห้องเครื่องใหม่กริบเครื่อง สามพัน แล้วก็ซอกซอกในนี่ไม่แบบ ดูแลมาอย่างดีอ่ะ อันนี้มีพรมเนี่ยติดเพิ่มมาเนี่ยเนี่ยดูดิ ก็คือแบบแต่คานเดิมทุกอย่างเดิมหมดเลยนะ สีแบบด้านๆเดิมๆจากโรงงานแบบนี้เลย แผ่นเพจนี่ไม่เคยแกะแผ่นเพจเดิมๆ รถสวยคันนี้ ใครได้ไปคือแบบเหมือนได้ของ rare item ไม่ต้องทำอะไรแล้วอะครับ เจ้าของเก่าเขาดูแลมาดีแล้ว ก็สำหรับใครที่สนใจนะ ติดต่อไปที่เพจของเราเลย รถมือ สอง ฟรีดาวน์อัมโฮมคาร์หรือติดต่อส่วนตัวหาไอซ์ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง สอง เก้า สาม แปด ห้า เจ็ด นะครับ ตอนนี้เราเอาคันนี้มาถ่ายรูปกันรอชมได้เลยครับ ว่าเราจะตั้งขายตัวนี้ราคาเท่าไหร่สำหรับคลิปนี้ไอ้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย